คืออ่านใจคนเข้าใจในจุดอ่อนและสิ่งที่ชักนำพวกเขาได้
ความอ่อนแอบางอย่างอาจจะเป็นนิสัยธรรมดาบางประการ ระเบิดซิก้า ความตายที่ห่อจากคิวบา
ในบางครั้งซิก้าก็ไม่ใช่ซิก้าครับเรามีซีโฟเล็กๆฝังอยู่ในตัวซิก้ามีระเบิดพร้อมกับชนวนจุดก็เลยไม่ต้องใช้ตัวจุดระเบิดมันระเบิดและทำให้วันของใครสักคนเละเทะไปเลยทีเดียวแหละครับ
แต่จะให้ซิก้าไปอยู่กับชายคนนั้นได้ยังไง
การปฏิบัติงานนี้ต้องทำหลายอย่างครับต้องจัดเตรียมทุกอย่างให้ได้ตามแผนถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ
ในกรณีของฟิเดลคาสโตรการปฏิบัติการก็ไม่เคยสำเร็จ แต่เพื่อตรวจสอบการอ้างของผู้เชี่ยวชาญ C I A ว่าระเบิดซิก้าฆ่าคนได้ เจฟได้เตรียมการทดสอบเอาไว้
เรามีหุ่นเจลเหมือนจริงนะครับก็คือเป้าของคุณแล้วก็สิ่งที่แตกต่างก็คือฟันลูกตา แล้วก็ลิ้นดังนั้นอาการบาดเจ็บที่เราจะเห็นนั้นเป็นการนำเสนออาการแบบเดียวที่จะเกิดขึ้นกับคนของเราไม่พร้อมยัง
ลุยกันเลย
ระเบิดเลย
อดีตเจ้าหน้าที่ C I A ไมค์เบเกอร์ได้วางซิก้าพร้อมกับซีโฟขนาดเล็กและตัวจุดความร้อน ตั้งเวลาให้สูบไว้ที่สี่นาที
โว้ โดนโดน
คุ้มค่ากับการรอจริงเจ้าหนู
โอ้โห หน้านี่แหลกเลยอ่ะ นึกไม่ออกเลยครับนี่คือตัวจู่โจมขนาดเล็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นในรายการแล้วก็ไม่มีรอยแตกแยกมาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันดีกว่า มากพอที่จะฉีกหน้าและก็กระดูกได้ตายแน่นอนครับดูสิ่งที่เกิดขึ้นที่ลำคอเกือบจะมองไม่เห็นแล้วก็แขนล่ะไม่เห็นครับดังนั้นหากมีคนอีกคนอยู่ในห้องคนนั้นไม่โดนอะไรเลย
แค่ใช้สิ่งที่ต้องใช้
แต่ว่าคุณต้องยอมรับว่าโอกาสที่จะทำสำเร็จนั้นมันต่ำมากๆคือผมหมายถึงว่าเขาก็อาจจะทิ้งซิก้าเอาไว้ตรงโน้นเออเขาอาจจะรับโทรศัพท์แล้วก็เดินไปไหน
การวางแผนล่วงหน้าช่วยป้องกันความผิดพลาด และคอนเซปต์นี้ใช้ได้ผลในอดีต
โอ้โห โอ้ให้ตายแล้วนะมันโอ้ยเจ็บนั่นแหละเจ็บสุดๆเลยอ่ะ
ยกเว้นว่ามันยังน้อยเกินไปนะครับโอกาสนี่หนึ่งในล้านเลย K G B มีวิธีการที่เหนือชั้นกว่านี้มากในการเก็บเป้าแบบนี้
คิดว่าทำได้ดีกว่านี้เหรอ
เอาแน่นอน ผมโชว์อาวุธที่ไม่เพียงจะระเบิดหัวคุณได้แต่รวมถึงของรักของคุณให้เป็นจุน
K G B มีอาวุธที่ร้ายแรงโดยมีแรงระเบิดสูงซ่อนอยู่หน่วยงานช่วงสงครามเย็น ใช้สิ่งบรรจุขนาดเล็ก ในการส่งถ่ายข้อมูลเข้าเครื่อง และ รวมทั้ง เดือยมฤตยู กระบอกจิ๋วที่มาพร้อมตัวสังหาร ตั้งแต่มีข่าวกรองสำคัญอยู่ในนั้นอาวุธนี้เป็นเป้าหลักในการสกัดศัตรูเพื่อปกป้องเอกสารลับจากตาเหี่ยว K G B ได้พัฒนาคุณสมบัติเพิ่มเติม
เป็นวิธีการที่ดีครับพูดได้ว่า double เลยเพราะว่าหากคุณไม่รู้วิธีการเปิดอย่างถูกต้องมันจะระเบิดตูม
น้ำมันก็คือตัวป้องกันข้อมูลแล้วก็ยังเป็นอาวุธสำหรับศัตรูด้วย
ถูกต้องครับ คือมันใช้เซมเท็กซ์ที่มีแรงระเบิดสูง
โอเคแต่ว่าทีมคุณจะรู้วิธีการเปิดนี้ได้ยังไง
มันง่ายมากๆครับตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกา
โอเคเอาเลยนะครับสะโพกซ้ายนั่นคือนโยบายการประกันความเจ๋งผมอยากเห็นกับตา
อืมฮะ
ทีมงานได้จัดฉากการสกัดเดือยมฤตยูเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากสายลับอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเปิดด้วยวิธีการที่ผิด แผ่นคลื่นช็อคจะคอยบันทึกแรงระเบิดสูงเอาไว้
สีม่วงๆเนี่ยความแรงอยู่ที่ สามสิบเจ็ด จี เทียบกับเหมือนกับคนที่ขับด้วยความเร็ว สามสิบ ไมล์ชน สีเขียวนี่เท่ากับ หนึ่งร้อย จี หากขึ้นแดงเมื่อไหร่เขาตาย
โอเคครับทุกอย่างถูกจัดวางไว้เรียบร้อยแล้วงั้นสตาร์ททำไมไม่ไปจัดการกับอุปกรณ์ของคุณคนที่เหลือก็คอยเคลียร์ให้
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม อุ้ย อุ้ยตายละ
ผมสัญญาว่าจะยิงจุดรักของเขา
โอ้โห ใช่คุณตัดเขาเป็นสองส่วนหมายถึงว่าลองดูข้างในเพิงสิโอ้ยพังหมดเลยว้าว เท่าที่เห็นในเอกสารเนี่ยผมไม่เห็นหลักฐานอะไรเลยนะเนี่ยเอาลองดู นี่ลองดูนี่นี่แผ่นแรง G ขึ้นสีแดงหากเศษนั่นทำอะไรเขาไม่ได้คลื่นช็อคทำได้ชัวร์
นั่นคือสิ่งที่ผมอยากเห็น
ผมต้องขอยอมรับนะทุกคนผมกำลังเห็นฝันร้ายของ พี อาร์ อยู่
ยิ่งทำลายได้มากแค่ไหนก็ยิ่งดี
และในนั้นมีความแตกต่างซ่อนอยู่ระหว่าง C I A และ K G B
โอ้โหทุกครั้งหากคุณมีตัวระเบิดความแรงสูงอยู่ข้างในแล้วก็ปิดเอาไว้แบบนั้นแรงกดจะเพิ่มขึ้นความร้อนเพิ่มประสิทธิภาพของแรงระเบิดก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
คุณเห็นด้านข้างๆเพลิงขย่มระหว่างที่มันพยายามจะต้านทานแรงระเบิดไหม
ใช่
แล้วกับดักระเบิดชิ้นไหนที่ใช้งานได้ดีกว่ากัน
เราจะเห็นอะไรบ้างกับซิก้าระเบิดมันทำให้หน้าเขากระจุยแต่ก็มีโอกาสที่เขาจะถือซิก้าไว้ในมือหรือแย่กว่านั้นวางไว้บนที่เขียงก็เป็นได้ K G B เดิมฤตยูจัดการงานให้ดีในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่ามันคงจัดการปิดงานได้ทุกครั้งแหละ
สำหรับอาวุธระเบิดเดือยมฤตยูของ K G B ได้ไป